เอาวันนี้กราฟิกก็กลับมาที่ The Jazz รามอินทราซึ่งวันนี้เขาก็มีกิจกรรมโหลดแอปพลิเคชันของ The Jazz แล้วก็เขาจะให้คูปองมา1ใบ มีกิจกรรม paint กระเป๋า สายคล้องแมส เทียนหอม แล้วก็ ผ้ามัดย้อม พี่กราฟิกสรุปว่าเลือกเอาอะไรครับ
อย่าเพิ่งอัน นั้น
อันเนี้ยมี paint กระเป๋า แล้วก็ paint ตุ๊กตา อันนั้นสายคล้องแมส
แล้วอันนั้นคืออะไร
ผ้ามัดย้อมครับ กับเทียนหอมกราฟิกเอาอะไร ดีไซน์เอาใส่ของแมสไปนั่งเลยค่ะ ไปนั่งเลยค่ะ
ให้คุณแม่มา
นี่นั่งโต๊ะนี้ ขอให้พี่ช่วยทำใส่ของแมสค่ะ เอาคูปองให้พี่เขาค่ะ
ผ้ามัดย้อมอ่ะ
ดีไซน์เอาคูปองให้พี่ โอเคเอาพี่กราฟิกไปเลือกทำผ้ามัดย้อม เฮ้ยใส่ของแมสดีไซน์สวยจังเลย นี่ ค่ะ ค่ะ
ใช่อันนี้ไปแล้ว
อ้าว นี่พอแลกคูปองมาแล้วพี่เขาก็มีดาวหนึ่งดวง เดี๋ยวเราไปแลกน้ำแล้วก็อาหารตรงนู้นนะคะ มามีไปดูพี่กราฟิกเดี๋ยวมานะ ไปดูพี่กราฟิกเดี๋ยวมานะคะ นี่คือกิจกรรมผ้ามัดย้อมของพี่กราฟิก โอ้โห โอ้โหสะบัดผ้า แล้วก็ตากเลย กราฟิกมาดูดิ อันนี้คือเป็นจะออกมาเป็นรูปอะไรอะคะ
อันนี้เขาจะเป็นรูปแบบนี้
อ๋อ เป็นผ้าเช็ดหน้า โอ้ยเอาไปโรงเรียนได้เลยนะ เอาสีอะไรเนี่ยกราฟิก เลือกสีได้ไหม
ได้ผม
พี่กราฟิกอยากได้โทน
เพราะว่ายังไงเพราะเราต้องหยอดเองครับผม
มันนี่อย่าเพิ่งพูดเลยก็ไม่
อยากได้โทนสีอะไรนะ
นั่นอยากให้พูดทีหลังได้ไหมฮะก็
สีเหลืองเหรอได้ อ่ะ บอกพี่เขาอยากได้โทนสีเหลือง
ไม่ใช่ก็บอกว่าเอาสีอะไร
อุ้ย กราฟิกมาดูแล้ว
รู้ความหมายของคำว่าผ้ามัดย้อมไหมครับผม
ผ้ามัดย้อมคืออะไรลูก
รู้ความหมายไหมครับผม ความหมายของมันคำว่าผ้ามัดย้อมก็คือเรามามัดอย่างนี้ครับผมแล้วเราก็นำไปย้อม โดยการใช้สี
ใช่ ตอนนี้พี่เขามัดเสร็จแล้ว แล้วเดี๋ยวพี่เขาก็เอาไปย้อมด้วยกันจุ่มสี
แต่ว่าครั้งนี้เราจะไม่ได้ให้จุ่มสีเราจะหยอดสีครับ
อ๋อ หยอดสีเอาใช่ปะ
อันนี้มาหยอดครับผม
พี่กราฟิกหยอดสีเลย เมื่อกี้อยากได้สีอะไรนะ
อันนี้นั่งหยอดเองได้เลยนะครับก่อนที่เราจะหยอดนะครับผม ก่อนที่เราจะไปหยอดนะครับผม เราจะใช้มือจับข้างไหนครับผมจับขวดครับผม แต่ข้างนี้นะครับ
เอาสีอะไรลูกเอาสีอะไร
เราจะกันเลอะมือก่อนนะครับผม กันเลอะนะครับ แล้วก็ใช้มือข้างที่เราใช้ถูเลยจับ
อ่า ปึ๊บ
ค่อยๆหยอดนะครับผม หยอดเหมือนซอสนะผม
อันนี้สีอะไรอะกราฟิก อ๋อ เอาสีอะไรอีก เอาสีส้มบ้างไหมส้มๆเหลืองๆเนี่ยอ่ะปะ สีแดงเหรออ่ะ
สีเขียวก็มีนะครับผม
หยอดเลยลูก สวยงามเอาอะไรอีก
โอเค
สีอะไรอีกครับ มันจะเป็นสีอะไรนะ
โอ้
ลูกอย่าให้มันใกล้กันตรงไหนมันยังไม่เปื้อนลูกจุ่มเลย อ่า สีอะไรอีก
อันนี้สีเขียวอ่ะ
สีเขียว
เขียวเข้มนะ
เขียว
อะไรอีก
สีนี้วิ่งออกไปยังอ่ะ
นั่นก็สีเขียวเหมือนกันนะลองสิลูก
จะเป็นเขียว
หยอดตรงสีขาวลูกอย่าหยอดที่ซ้ำกัน โอเค
ใกล้ได้แล้ว
ใกล้ได้ละ โหสวยแล้วว่า เอ้ยสีส้มก็สวยนะเอาสีอะไรอีกลูก เอาสีแจ่นๆหน่อยเอานี้ไหมนี่อันนี้
ไม่อันนี้วิ่งออกไปแล้ว
เอาอีกก็ได้ โอ้มีสีเหลืองกับสีส้มสีเขียวสีม่วง
อันนี้
เอาลองสิลูก
ทำกิจกรรมนะครับ
เอาอีกเอาอีกหยอดเลยครับ
เดี๋ยวจะให้ไปทำ
หยอดตรงที่มันเป็นสีขาวๆ
เขาจะให้บัตร
เอ้า
พอเดี๋ยวมันจะเป็น
เป็นบัตรแบบนี้ครับ
ดำไปหมดเอาเหลืองมั่งเหลืองเอาเหลืองตัด
เหลืองเนี่ย
เอาอีกเอาเหลืองอีกอ่ะ
มีเทียนหอมมีสบู่แล้วก็มีผ้ามัดย้อมมีสายคล้องแมสทำคล้องแมสเองนะครับผมแล้วก็มีโชว์ศิลปะนะครับ
เอาอีกเอาเหลืองหยอดอีกก็ได้ลูก
โอ้ย
เอาละเอาละ ต้องกลับด้านไหมคะ
ได้
กลับครับผมอันนี้เสร็จแล้วใช่ไหมครับทำแค่นี้ใช่ไหมครับผม
เสร็จแล้วครับ ปึ๊บ
ถ้าเราอยากได้สีขาวเราต้องไอ้นี่นะครับผมใส่ต้องใส่เยอะนะครับถ้าเราอยากได้สีขาวนะครับผม
ชึบชึบชึบ พี่กราฟิกเอาอีกหยอดอีกเอาสีอะไร ไปดูดีไซน์บ้างนะเดี๋ยวไปดูดีไซน์ก่อนนะดีไซน์เป็นไงบ้าง นี่กิจกรรมผ้ามัดย้อมของพี่กราฟิก เดี๋ยวเราไปดูดีไซน์บ้าง ดีไซน์เป็นไงบ้างหมูสวยงาม มีชื่อได้ไหมคะ มีชื่อดีไซน์ได้ไหมคะ ดีไซน์ใส่ชื่อดีไซน์ด้วยสิ โอ้ของพี่เขาเยอะมากเนี่ย เอาชื่อให้ลูกด้วยนะ มีอมยิ้มด้วย หัวใจก็มี โห น่ารักมากเลย อ๋อ รอก่อนเหรอคะ
ขั้นตอนต่อไปคือการรอแล้วผมรอประมาณ2 ถึง 3 นาทีนะครับผมแล้วผมจะไปแช่ที่น้ำเกลือให้นะครับ
โอเค อ๋อ รออีก2-3 นาที เดี๋ยวเรากลับมาใหม่นะ ขอไปดูดีไซน์ก่อน ได้ชื่อดีไซน์ไหม กราฟิกหาชื่อดีไซน์สิ
ไหนตัวดีเหรอ นี่ไงก็ไม่เห็นดี
ดี
เอ้า ถ้าไม่กลัวดีมันหายากอะทุกคนระวังนะ ดีด็อก
ได้ไหม
ได้ดีด็อกแล้ว ดีด็อก
ให้น้อง ได้ S แล้วเหรอ
เอา S เหรอ ต้องมี S ด้วยเหรอ
E ตัว E
E เหรอ สายตาก็เป็นไม่แน่นนะ
ได้ไหม
E เหรอ
โหสวยจังเลยสายคล้องแมสของดีไซน์
ดูด้วย
อันนี้รูปอะไร ดาวเหรอคะ
เดี๋ยวนะลูก
I อ่ะ I G N
ไหนไอก็ไปเห็นไอด้วยนะ
โอเค ตอนนี้มามีก็ได้ชื่อของดีไซน์มาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวจะให้ดีไซน์สอดเข้าไปในสายคล้องแมสจะได้รู้ว่าสายคล้องแมสนี้เป็นของดีไซน์นะคะ
ได้ไม่ได้รู้พ่อรู้เดี๋ยวพ่อต้องใส่ต้องเรียงชื่อให้ก่อน
นี่ให้คุณพ่อ ใส่ชื่อให้ดีไซน์
ไม่เคยเห็นนะ
อ่ะ
ให้ดีไซน์คนละตัว
E
ใส่ชื่อตัวเองเลยค่ะ ถือไว้นะคะ เดี๋ยวหล่น
ใครรู้บ้างว่าทุกก่อนนี้มีกี่อันเป็นล้านอันเลย
แสนพันล้าน พันนั้น ไม่ถึงล้าน
สวยจังเลย
อันนี้ไม่ใช่ N อันนี้มัน Z
เหรอ โอ้ โอ้ยสวยอ่ะ
มัน Z อันเนี้ย
Z Z ต้องหา N
N มันจะผอมหน่อยอ่ะ อันนี้มันจะ Z มันจะยาวยืด N
โอ้ย
เดี๋ยวดิไซน์หา
ของพี่เขาเยอะมากเลยนะเนี่ย
N ก่อนแป๊บนึง ดีไซน์อย่าพึ่งดีไซน์อย่าพึ่งดีไซน์อย่าพึ่งเดี๋ยวชื่อมันไม่เรียง รอพ่อก่อน
ดีไซน์มีอมยิ้มหรือยัง ระหว่างที่เรารอดีไซน์ร้อยสายคล้องแมสอยู่เราก็
ตอนนี้เราก็มาไลฟ์กันนะ
ไม่ได้ไลฟ์แบบไม่ถ่ายวิดีโอเดี๋ยวเรามารับของ มา รับของหน่อยกราฟิกเอาอะไร
อันนี้คือน้ำอะไร อะไรอ่ะ อันนี้คือน้ำมะนาวอ๋อ
ใช่น้ำมะนาวครับ
อ่ะก็ไปอ่านเอง
โอ้ยพี่ทำเป็นรูปหัวใจด้วยสวยมากเลย
เขาไปเอาน้ำมะนาวได้ไหม
ได้ครับ
อยากเอาน้ำมะนาว
ค่ะมะนาวกับโซดามะนาวโซดาหรือเปล่าคะ
ใส่โซดาไหมครับโซดามันจะซ่าๆไม่ใส่ไม่
ไม่ใส่
โอเคค่ะ
ใส่
มีทั้งหมดกี่สิทธิ์คะ
สองสิทธิ์ค่ะ
ค่ะแล้วน้ำแล้วไอ้เครื่องดื่มอีกเครื่องนึงนะคะ ค่ะ
อันนี้น้ำอะไรคะ
น้ำมะนาวค่ะ
โอเค อันนี้น้ำมะนาวได้มาแล้วจ้า มันน่ากินมากเนาะ
ค่ะ เป็นราดซอสอะไรดีคะขนมปัง
เอามีอะไรช็อกโกแลตเหรอ
มีช็อกโกแลตมีบลูเบอร์รี่มีสังขยาแล้วก็คัสตาร์ดไข่ค่ะ
แม่
ช็อก
ดีไซน์เอามะนาวเหมือนกับอีกเลย
มะนาวสองแก้ว
ค่ะ
มันเนยนมใช่ไหม
เอ้า
เนยนมก็ได้ค่ะ
อ่ะเอาเนยนมค่ะ อันนี้มะนาวอ่ะนี่ของกราฟิก
นี่ค่ะได้แล้วค่ะ
เอ้า
ได้เลยค่ะ
หลอดอะ
ถือลูกถือไว้
หลอด
ถือไปหาคุณพ่อเลย
หลอด
เดี๋ยวเอาให้
เอ้า แล้ว
เดี๋ยวนี้เอาให้ครับ
ใบเนี้ย
ไม่นี้ให้พี่เขา
เอาเป็นไม่โซดาเหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เนยนมทั้งคู่นะคะ
เนยนมค่ะ
ได้ค่ะ นี่ค่ะ
ขอบคุณนะคะ โอ้ยมันน่ากินมากนะ
ค่ะ
ว้าว
นี่ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะราดนมนะคะและน้ำอะไร
นี่ได้มาแล้วจ้า ขนมปังของลูกเรา
เออเดี๋ยวพ่อคนนี้พ่อคนนี้
โอ๊ย
เอาแล้วหลอดไปไหนอ่ะ
นี่ได้มาแล้วน้ำมะนาว
เอาหลอดยานึงไปไหนหลอดยานึงไปไหน
มาครับไปขอกิน
จะพี่ไปเอาหลอดอีกอันนึงมา โอ้
ก่อน
ยโอ้ โอ้โห
กัดไม่ได้
<laughs> ดีใจเป็นไงบ้างคะพี่เขาจะหลับแล้วคะเนี่ย <laughs> โอ้สวยค่ะสวยใกล้แล้วค่ะใกล้แล้ว อร่อยไหมครับ เอ้ยไหนโชว์หน่อยโอ้มันสวยมากเลยค่ะ โอ้ย
ขอไม่ยังไม่ได้เลยไป1,000 ชั่วโมงเลยน่ะ
โอ้ของกราฟิกรอแป๊บนึงรอน้องแป๊บนึง นี่แล้วเดี๋ยว
ได้ไปหนึ่ง
เสร็จแล้วพี่เขาก็จะใส่ตะขอให้เป็นขั้นตอนสุดท้าย
สายตาดีมากเลยนะอย่างเงี้ย มันเป็นอะไรที่แบบ อุ้ยเขาก็ทำแล้วนะ
เออเรียบร้อยแล้ว ของกราฟิกเริ่มแล้วเหรอ อ๋ออ่ะมา หลังจากที่แช่กันประมาณ
ก็ไม่เคยเห็นในยู
3 นาที
ไม่เคยเห็นใน YouTube ด้วยนะกิจกรรมอย่างเงี้ย
เหรอ อ๋อเนี่ยเดี๋ยวกราฟิกก็ต้องโชว์ใน YouTube เหมือนกันเนี่ย แล้วน้ำมันดำแบบนี้มันก็ไม่ไปรวมกับเพื่อนใช่ปะ
ไม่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 ครับน้ำนี้ครับน้ำเนี้ยในเนี้ยคือเกลือครับ
อืม อ๋อ
เกลือมันจะทำให้ผ้าสีในผ้านี้จะติดกว่าเดิม
อืม
มันจะเป็นการล้างอันนี้ผมก็ล้างน้ำเกลืออีกรอบหนึ่งครับผม
มันคือน้ำเกลือ ค่ะ
น้ำธรรมดาจะเป็นสีชมพูครับผม
อ๋อ โอ้มันเป็นภาชนะที่สวยมากเลยนะ
ตอนเราไป เล่นกับเพื่อนใช่ไหมตอน
ฮะ
เหงื่อแตกก็ใช้อันนี้เลย
เออใช้ภาชนะ
ไม่ใช่สบู่เลิกแอปเปิลละตอนนี้เขาเป็นผ้าเช็ดหน้าแล้ว
แล้วสบู่ไปไหนเขามาถามหาสบู่
สบู่เราไปแล้วนะ
เอาไปแล้วเหรอ
ประมาณนี้ครับผม
โอ้สวยงาม สวยมากเลย
จำหน้าว่าเป็นผ้า
ระหว่าง พี่เขาก็ประดิษฐ์ สายคล้องแมสให้ดีไซน์ใกล้จะเสร็จแล้วนะ
แต่เข้าไป จากกูสมัติ
นี่เขาได้สาขานี่
นี่ ว้าวดีไซน์ให้พี่ใส่ให้หน่อย
ถอดอันใหม่เลย
อ่า
อันเป็นสายของคอได้หรือว่าสายของไม้ก็ได้นะ
โอ้โห มันเป็นสายคอใช่สายคล้องแมสที่ประดิษฐ์ด้วยตัวเองโอ้มันภูมิใจสุดๆเลยนะคะเนี่ย ช่วยฝึกสมาธิให้ดีไซน์ด้วยนะเมื่อกี้ดีไซน์ไม่คุยกับใครเลย
นี่โอเค
โอ้โหสวยสวยมากค่ะสวยมากค่ะ
โอเคขอบคุณค่าพี่ก่อน
ขอบคุณค่ะ
อ้าวแล้วไม่ขอบคุณค่าอะไร
อ้าวเป็นแมวเลยขอบคุณค่ะ
เอาไปลูกก่อน
พี่เขางงไปเลยเดี๋ยวที่ของออฟฟิศเอ้า
เอาไปลูกก่อน ให้
มาเราไปดูของกราฟิกสิอยู่ไหน
อันนี้เอาไปตากที่บ้านต่อนะครับผม
ได้ครับพี่กราฟิกมารับแล้วขอบคุณครับด้วยครับขอบคุณครับ โอเคเรียบร้อยนี่ ถ้าใครอยากมาเวิร์กช็อปกิจกรรมดีๆแบบนี้นะก็สามารถมาได้ที่ The Jazz คูบอนที่เขาเพิ่งเปิดใหม่นะจ๊ะ
ดูสิ โลโก้มันเบี้ยวนะเนี่ย
เวิร์กช็อปนี้เขามีจนถึงวันที่ 19 นะ นี่อันนี้ผ้ามัดย้อม อันนี้กิจกรรมเทียนหอม ส่วนอันนี้ก็สบู่แฟนซีโอ้ยมันน่ารักมากเลย
มันเป็นสบู่
มีหลายรูปมากเนาะ สบู่แฟนซีส่วนฝั่งนู้นนะ
ครับเราเป็นจะระบายสีอะไรนี้
ลอง
อันนี้เป็น
ฝั่งนี้มี paint กระเป๋า
อยากได้รูปนี้เหมือนกันนะไม่เหมือน
แล้วอันนี้ก็คือสายคล้องแมสของดีไซน์ แล้วเจอกันดีไซน์ใหม่นะ บ๊ายบาย <laughs>